สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องมนโอมชาแนล ตอนนี้ก็ทั้งรื้อทั้งเก็บทั้งม้างทั้ง ทุกอย่างนะคะทุกคน อ๋ออันนี้คือ ฮ่าไม่ยังมดกัดมดกัด อันนี้ก็ต้องออกเหล็กใส่เพิ่มนะคะ เพราะว่าเราจะทำแค่ตรงมุมนี้มุมนี้นะอ้อมไว้ตรงนี้ ไม่ให้สองแสบวิ่งทะลุไปข้างหลังนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ กำลังเคลียร์พื้นที่ เตรียมเทพื้นตรงนี้นะคะ ทุกคน เราจะได้เข้าตามตอกออกตามประตูก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ เพราะว่าเราออกผิดช่องมานานมากแล้ว ต่อไปนี้เราก็จะเข้าตามตอกออกตามประตู ตอนนี้ก็วันนี้ทำคลิป ให้ช่องมนโอมนะคะ
ครับลูกทำเก้าอี้
ฮะ มา
คนยืนเนี่ยมานั่ง
ว้าย
ลูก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 
ตะกี้กับบ่มี ฮะ อ๋อหือนางทางสีมก็แตกเท่านี้แล้ว ทุกคน ตอนนี้ก็จะเคลียร์ตรงนี้แล้วแหละ
แบบ แบบ ที่รัดข้างเดียวกันเลยข้าง
เทข้านเทผุนสนามกันเลย
จ้าจะต้องเข้าแบบข้างก่อนจับระดับข้างแบบก่อน
ฮะเขาแบบให้หยัง เทง่ายๆแล้วนะพื้น ล้านพูด เทปูนลาดแล้วก็แล่รถนะสิเป็นยากอย่างนี้เฮาบ่ได้หยังเฮาไปให้หมาอยู่เนาะเสียมาเพียงกันเราก็เหลือแท้ระดับน้ำระดับหนึ่ง
เดี๋ยว ลาดพื้นยังบ่เอียง
มันล่องๆมันก็ยังสิล็อกมันตัว
น้ำไหลออกนะ
เออ
ไหลออกไปใส่กระยามเนาะ
เออ ไล่เข้าเฮือนนี่ล่ะ มันแล้วโอ้ ตอนนี้ก็ มาดูนะคะทุกคนคืบหน้าไปกันเยอะตรงนั้นคือปิดหมดแล้ว ปิดหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นประตู แล้วตรงนี้จะเป็นประตูเล็กนะคะ ตรงนี้ก็ นี่ ตรงนี้ก็จะใส่ลวดเหมือนเดิมตรงนี้จะใส่ลวดนะคะ ประตูเปิดเข้าเปิดออกก็ตรงนี้แหละนะเวลาคนเดินเข้าเดินออก ส่วนประตูใหญ่เนี่ยก็จะใช้เวลาเฉพาะรถออกไปส่งลูกๆนะไปโรงเรียน ธรรมดาก็จะปิดไว้ จะเปิดเฉพาะวันที่รถออก เพราะว่าถ้าตอนรถออกแล้วปิดไว้ก็มันจะรถจะออกไม่ได้ นะพอรถจะออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้ก็จะหลักๆก็จะเป็นตรงนี้แหละ ที่เดินเข้าเดินออก โอ้ ก็ใกล้เรียบร้อยค่ะทุกคน วันนี้คงจะเรียบร้อยในการที่จะ ให้สองแสบมาวิ่งเล่น ก็เหมือนที่ป้าเคยบอกนะคะว่าตรงที่ท่อที่ซื้อมาเนี่ยคือจะเดินท่อน้ำข้างนอก แล้วก็ทำก๊อกไว้นะคะก็คือ2ล็อกต่อ1ก๊อกน้ำนะคะ1ก๊อกน้ำแล้วก็ตรงก๊อกน้ำข้างในก็จะวางอ่างไว้แล้วก็ใส่น้ำให้เต็ม แต่ละจุดที่มีก๊อกน้ำก็จะข้างในก็จะวางเป็นอ่างน้ำทุกจุดนะคะแล้วก็ใส่น้ำให้เต็มหมดก็คือสองแสบสามารถที่จะวิ่งทั่วตรงนี้แล้วก็หิวน้ำก็มากินน้ำได้นะมากินน้ำได้ ก็ข้างในข้างนอกรั้วเราก็จะปลูกเป็นสวนนะค่อยๆดัดแปลงปรับปรุงให้เป็นสวนสวนครัวบ้างแล้วก็สวนพืชที่เป็นเครือบ้างนะคะทุกคนแล้วก็ รั้วกินได้อะทุกคน ต่อไปก็คือจะ
กินฮอดหัวติเดี๋ยวนี้ มาโพดแท้
modify ฮะ
กินฮอดหัวบ่ติโพดแท้
ห่วยหิวหลายก็สิเหลือยังห่วงก็สิบ่ได้เหลือแล้ว ถ้ามันหิวกินได้เบิดนั่นล่ะ
หาหยังมาคำเขานี่วะ
หืม
ตอกหลักบ่ตอกหลักไว้ก่อน
หันได้ซาปูนตัวนั้นเด้น่ะ
เดี๋ยวเจ้าเสื่อมให้ใส่
บ่อ๋อเสื่อมบ่
โอ้ยก็ลักอันนั้นเด้นั่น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 
เออเดี๋ยวไปเอามาเสื่อมละนะ
เออก็ตอกปึ๊บแล้วก็ให้แต้มไว้
ต่อกึบแล้วก็มหันก็ใส่ เหล็กอีกเท่านึงก็ได้
ปล่อยร้อยไว้ก่อน
ตัวไหนตัวไหนก็ต้อง
พาดเล็กไปพุ่นก็ได้
ผ่านเหล็กทั้งเทิงนี่ไปตรงนี้นี่ปื้อไปใส่ตะพุ่นไม่ต้องสิอยู่ต้องมีหมองยึด ต้องใส่เหล็ก2อัน
ตอนนี้ก็ได้ก็แต้มให้
แต้มอะไรก็ได้แต้มข้างก็ได้ พอมองนี่ใส่ลวดตะข่ายมองนี่นะ แล้วมันนี่ล่ะ
ฮะ
แล้วมันนี่ล่ะ ง่ายๆหนึ่งสุดเท่าก็ได้แต้มนี้แต้มนี้แล้วก็เอาเสามาใส่แล้วก็แต้มแต้มแล้วก็เอาตะข่ายมาแปะลง แล้วสิยากหยัง แต้มแต้มแล้วก็แล้วภาษาแต้มซื้อให้ง่ายๆหนึ่ง ลวดเส้นเดียวก็คือแปะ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 แล้วก็คือจังแล้ว ที่ยากหยังสุเหตุเป็น สุดยอดแห่งช่างประจำนา ย่านหยัง ย่านแต่สร้างแต่เสือหั่นล่ะ
บ่ย่านเด้ออันนั้นน่ะสุตาย
แล่นตามใจบ่ ปวดโพ ขนาดสร้างเสือยังบ่ย่านภาษาเฮ็ดเหล็กซื่อๆ แปะๆซื่อๆที่ย่านเฮ็ดหยัง ตอนนี้ก็จะเทพื้นทีเดียวนะทุกคนจะทำแบบกั้นข้างนอก แล้วก็เทพื้นทีเดียวเลย ตรงนี้ก็จะให้สองแสบมานอนเล่น พักเย็นสบายนะคะ นี่ตรงนี้ก็ ตึงเอาไว้แล้ว เรากั้นแค่ตรงนี้นะคะทุกคน สองแสบก็จะออกไม่ได้ส่วนไม้อัดเนี่ยเราก็จะเอาไว้ไป ก่อไฟปิ้งข้าวโป่ง ปิ้งข้าวโป่งที่เราซื้อมาจากตากจากตลาดอะไรเนาะ ตลาดรีซอร์ไม่ใช่ตลาดอะไรนะลุง ตลาดที่เราไปแวะน่ะ ตลาด
เจอ
มูเซอร์อ๋อพวกคนละแนวตัวนี้
ตลาดไหน
มุตตากันนะที่เขาไปแวะซื้อข้าวโป่งนะ
ตลาดริมเมย
บ่แม่นซื้อข้าวโป่งทางมานี่ มูเซอร์ ตลาดมูเซอร์
เขาป้องไปซื้อฮอดตลาดมูเซอร์
เขาโป่งเขาจะเอามาฝากว่าแมนบ่
บ่แม่นซื้อมา
เขาจะเอามาฝาก FC ซื้อมาฝากมา
อ้าวบ่อยู่ตลาดมูเซอร์คือมีอยู่มื้อนั้นวะสีม่วงจังซี่เลย
FC ซื้อมาฝากอยู่ว่าเขานั่งกินข้าวอยู่ในเพื่อนน่ะ
อ๋อแต่เฮาบ่ได้ซื้อบ่แต่ว่ามันเหมือนกัน
ที่ซื้อมาฝากตอนที่เขานั่งกินข้าวอ่ะ
อ๋อแสดงว่าป้าก็บ่ได้จำผิดแต่มันมีอยู่ตลาดมูเซอร์อยู่ แต่ว่าหางเฮาบ่ได้ซื้อ
เพื่อนก็ดีเครียดเพื่อนก็ดีเครียดอยู่ที่นั่นน่ะ
ตัวนี้ FC ซื้อมาให้
แมน
โอเคก็คือกันนั่นล่ะสีเดียวกัน
FC ที่ทักมานะอันนี้ FC ซื้อมาฝากนะ
ก็กันก็บอกเลยเด้อ๋อโอเค FC ซื้อมาฝากตลาดมูเซอร์ก็มี มันก็
ตามที่แยกแห่งไหล
ฮะ
ตามที่แยกแห่งไหล
เออไม่อยากซื้อเนาะอยากซื้ออยู่ตลาดมูเซอร์ เชี่ยเขาปิ้งมาให้แล้ว
ยากแล้วแต่เพื่อได้กินรอบหน้าว่าพี่ไปตาก
เอ อ
ไปตากกูแล้วเหมือนเลย
อันนี้เอาไปก่อไฟฟิงเนี่ยมาแรกให้มันหนาวมันเด้อเอามาปิ้งกระโปรง
ไม่ผู้ดี
<laughs> ตอนนี้ก็
ก็ต้องใส่ท่านุ่งเสือ ในการย่างกระโปรงอ่ะ
ควรว่าจะแต้ม
แต้มใส่แต้มประตูขาวบ่ โอ้คลิปพยพลนี่ เออ
แต้มเลยนะ
ฮะ
กี่เลย
ไปจี้ให้กันแน่ว่าสันว่าเอ้าจับไปจับมาอยู่บาทนี่
มันขาดมันขาด
มัดเอาไป
มันขาด
เออมาดาวมาดาวมันจี้แล้วมันขาด ตอนนี้ก็ ใกล้เรียบร้อยแล้วมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น นี่ทุกคนน้ำมนต์บอกพ่อข้างบนพ่อทำอะไรอ่ะเมื่อไหร่จะเสร็จนะความหมาย เป็นหลังคาให้หมาอยู่ดูข้างล่างอ่ะ <laughs> แต่ว่าพ่อจะทำให้เสร็จก่อนหน้าฝนอยู่ลูกก็เลยบอกแบบนี้ จะได้นอนก่อนหน้าฝน ให้ผ่านหน้าแล้งไปก่อน นี่ค่ะทุกคน เราฝากด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่พิสกินนะคะ พิมพ์แอดที่พิสกิน Official เบอร์โทร 0927947526 0985655266 0632425644 นะทุกคนก็ ประมาณนี้ค่ะสำหรับ คลิปรั้วของเรา เดี๋ยวไปติดตามความคืบหน้ากัน ต่อนะคะในคลิปต่อๆไปทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ